สวัสดีค่ะ พ่อสวัสดี FC ค่ะ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะช่องนี้ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันเด้อค่ะ กับคุณพ่อง่าม ชมชื่น ตอนนี้ก็คือจะสาธิตวิธีการเหลาฮวงตะกร้าเด้อค่ะ เชิญชมเลยค่ะ อันนี้ฮวงเฮ็ดจากอีหยังพ่อต้นหยัง
ก้านตาล
เฮ็ดจากก้านตาล เอามาแล้วเฮ็ดจังใดโค้งเราโค้งเข้าหากัน แล้วก็เอาลนไฟที่
ลนไฟ
ลนไฟแล้วก็ตากแดดที่พ่อ ตากแดด นี่ก็ต้องวัดพี่ฤทธิ์มาเบิ้งมาเบิ้งวิธีการวัด วัดฮวงว่าเขาที่เราลงไปเลิกขนาดใดเอาคุริจับ
แทกดาก
แทกเอาฮวงลงไปถึงฮอดดาก
เพียงปาก
เออก้นกระตาฮอดเพียงปาก
นี่ก็เพียงปาก
นี่ค่ะ บัดที่นี่ก็ทำการเรายากว่าพ่อ
บ่ยากปานใดคือไม้ไผ่ไม้ไผ่มันแข็ง
อ๋อไม้ไผ่มันแข็งเราหักพร้อมดิ อันนี้ก้านตาลเด้อค่ะกะจีเราง่ายอยู่
บ่หักหรอกมันแข็งเรายาก
ดี
ได้ใส่กำลัง
อ๋อ อันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายเด้อพ่อเนาะ พ่อได้ออกกำลังกายดีก็ในนอนอยู่ซื่อเนาะพ่อเนาะ ถ้านอนอยู่ซื่อนี่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเด้อค่ะพ่อก็บ่มักนอนอยู่ซื่อ เราก็ที่มักเฮ็ดงานนี่แหละ ตานตะกร้านี่แหละค่ะแล้วก็เป็นการฝึกสมาธิด้วย ผู้สูงอายุที่สานจักสานตะกร้านะคะก็คือเพิ่นมีสมาธิในการจดจ่ออยู่กับงานที่เพิ่นเฮ็ด งานที่สานก็จะทำให้ความจำดีค่ะ พ่อยังมีความจำดีอยู่ค่ะ พ่อง่าม ชมชื่นก็เพราะว่าเราได้ฝึกสมาธิในการจักสานตะกร้านี่แหละค่ะ นี่ค่ะเราให้มันแหลม เดี๋ยวก็ที่ไปถ่ายทำการในเสียบฮวงตะกร้าอยู่บ้านเด้อค่ะ เพราะว่าเมื่อนี้ก็มันค่ำแล้วแล้วก็
ที่ได้เสียบหมดเลย
เออ
ไปบ้านค่ำละ
เออ
<laughs> มืดแล้ว
เออ จะไปตอนนี้แหละเนาะพ่อเนาะ
ไม่เห็นหุ่งแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะไปถึงบ้านค่ำไหม ถ้ามันไม่ค่ำก็ที่เสียบให้เบิ้งค่ะ เสียบแล้วก็ที่สอด มัดมัดแล้วก็ที่เรา
<laughs>
มัดแล้วก็ที่ทาสีพ่อไปทาสีในบ้านหนูก็ได้เนาะ
โอ้
ไปทาสีในบ้านหนูอะ
ยี่เฮ็ดหมดเลย
เฮ็ดเพราะว่า
ค่ำมืดมา
พ่อขยันอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันจะมืดไหมถ้ามืดเราก็ไม่ได้ทำ เดี๋ยวดูพ่อเราเสร็จพ่อเราเสร็จคลิปนี้กันที่กลับบ้านเลยค่ะ กลับบ้าน ไป เพราะว่าการเสียบห่วงตะกร้าน่ะต้องใส่ไม้เขาเอิ้นว่าไม้น้ำร่องเนาะพ่อ เสียบหูลงไปก่อนแล้วก็ เอาเทียนไข่ถู
เออ
เอาเทียนไข่ถู
เทียนก็บ่ได้มาแล้วเด้
นั่นแหละเขาก็ที่ไปเฮ็ดอยู่บ้านนะพ่อเฮ็ดอยู่บ้าน ต้องเห็นพ่อเอาเทียนไข่ถูให้มันลื่น
อืม
แต่มันก็ที่เสียบง่ายเสร็จเรียบร้อยก็ที่ไปเรายังไงเราวายแล้วก็แช่น้ำโอ้ยมือนั่นพ่อมัดดีๆเนาะ พ่อแช่น้ำดนดิ วายอะ
แต่โดนด้วย
นั่นแหละอันนี้พ่อก็ไปเวาเราวันนี้ ก็ม้วนๆแล้วก็แช่น้ำไว้ ก็พอดีแหละ
แซ่แต่ยังก่อนเพลพุ่นเหรอมื้อนั้น
แช่ก่อนเผ็น
อืม
แช่20 นาทีอ่อนบ่พ่อ
อ่อนก็ได้ฮอด20
เออเขาก็แช่ไว้20 นาทีเขาก็ไปเล่นตะก่อน
จะสิเหล่าได้เลย
เออเคยกินเราได้โอ้ยพ่อเก่งพ่อเราแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
เออ
เออเพราะว่าพ่อเป็นคนทำงานเก่ง เราแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
มันเป็นเส้นคือลวดไข
เป็นแบบไหน
แล้วมันบ่ได้เหล่า ลวด <laughs> เฮ็ดเราคือลวด
โอเค เตรียมการ กี่นาทีแล้วพี่ฤทธิ์
บักหรือ
บักแบบไหน
บักนี่แหละมันมัด
บักแค่ยัง
บักว่าจะมัดไหวด้วย
อ๋อบักไว้แต่มัดไว้มาเบิ้งพี่ฤทธิ์ บักไว้แต่มัดไว้ที่พ่อ
มันบักก็จะเบิ่งอีก
เออเบิ้งเบิดทุกอย่างแหละเนาะ บักเหงาขนาดใดล่ะ
เงา แต่ไหวสั่นไหวเหงาแล้ว
เอาเหรอ
ไหวเหงาก็บักเหงาสิ ให้บ่ขี้คร้านมัด
เนี่ย
<laughs> เหงาไหลขี้คร้านมัดเลย ได้มัดหลายหอบ
เออมันก็ต้องบักก้อนมาเลยเนาะมันค่อยที่อยู่ดีที่พ่อขออนุญาตนั่งขัดสมาธิด้วยค่ะพี่น้อง
อ้าว <laughs> ว่าหมักมันจะอยู่เลย
ตี เอาอีกละ ก็ต้องบักให้มันอยู่ก่อนเนี่ยค่ะวิธีการเหลาหวงตะกร้า ก็ใช้เวลาโดนแล้วค่ะ แต่ว่าละแต่ละขั้นตอนเนาะพ่อเนาะ
อ่า
เออก็เฮ็ดยาก
เฮ็ดทุกอย่างด้วย ก็ได้เฮ็ดทุกอย่างด้วยอะไรก็ได้
มันว่ามีสำเร็จรูปขายดิพ่อ
เดี๋ยว
ดิ
เฮ็ด สร้างเขาก็อาจจะมี
สร้างได้
เนี่ยสร้างพวกเขา ล้อนี่แหละ
เฮ็ดขายอ่ะ
ล้อพลาสติกล้อนี่
พลาสติก
เฮ็ดด้ามฝอยด้ามหยังเขา
ติ
เฮ็ดขายนี่
เออพ่อถ้าหนู ได้ไปแถวปาจีนหนูจะไปถามเบิ้งเด้อ หรือว่าต้องเอามาทำเองดีกว่า เดี๋ยวให้ลุงภาพไปตัดก้านตาลให้ดีกว่านะพ่อเนาะ มั่นใจดีเนาะ ตัดเองเลย ตัดก้านตาลเองเลย เดี๋ยวตอนเย็นหนูจะบอกลุงภาพไปตัดให้
นี่ ตัดเปลี่ยนเลยมืดเลย
ก็ตัดวันอื่นไงพ่อ บอกว่า หวงกระตา ลุงภาพหวงกระตาพ่อเบิดแล้ว ไปตัดก้านตาลให้พ่อแน่
จินดาเลย
เอาบดาหรอก ลุงภาพ ไม่ไพ่ลุงภาพก็ตัดให้เนาะ ก้านตาลลุงภาพก็ต้องตัดให้คือเก่า เนาะพ่อเนาะ อันนี้หวงสุดท้ายตีพ่อ
<laughs> หวงสุดท้ายละหวงหนึ่งมัน บุเป็นเตาอยู่นะ
โอ้หวงสุดท้ายแล้ว พี่น้องต้องไปหาตัดก้านตาลอีกแล้ววันเนี้ย
หวงตาใหญ่
ถ้าเอาไม้ไผ่เฮ็ดเนี่ย ข้อเสียก็คือหนึ่งล่ะ มันเหลายากมันบ่พ่อ
อืม
อันที่สองคืออย่างพ่อ
ขดยาก
อันที่สองมันขดยาก เพราะว่ามันบ่ได้อ่อน แล้วก็อันที่สามความทนทานน้ำที่พ่อ
อืม
มอดที่จอที่พ่อ
หมดจอ
นั่นเห็นบ่ ถ้าเขาเอาไอ้ไม้ไผ่เฮ็ดหวงกระตาน่ะค่ะหนึ่งล่ะ มันเหลายากสองมันขดยาก ขดเป็นรูปโค้งจังซี่ค่ะ มันขดยาก
ขดได้แล้วก็หมดจอ
อันที่สาม อันที่สามขดได้แล้วก็มอดเจาะ แต่ว่าก้านตาลนี่บ่มีทางเจาะ
อืม
เออ ก้านตาลหนึ่งแหละ คงทนถาวรเหลาง่าย แล้วก็เหนียว แล้วก็ขดง่ายค่ะ เนี่ย คุณสมบัติของก้านตาลนะคะ พองามชมชื่นแล้วก็ เลยใส่ก้านตาลตลอดเลยเด้อค่ะ บ่ได้ใส่อันนั้น พ่อเฮ็ดหยังบ่เนี่ย
เออ
พ่อเอาข้องขอไว้สิ
ต้องขอไว้มันบ่เห็น
โอ้
อื้อหือ
ต้องใส่เทคนิคหลายอย่าง
บ่เห็นบนที่เรา
บ่เห็นบอนที่เราเอาข้องขอไว้
อื้อหือ
โอ้แหลมปิดเลยเนาะพ่อเนาะ พ่อมื้ออื่นหมอบอกให้ไป4 โมงกว่า
เนี่ย
พรุ่งนี้เช้าหมอให้ไป4 โมงกว่า
เอา
หมอโทรบอกน้องแล้วค่ะ
ผู้ใด
หมอโทรบอกน้อง หมอโรงพยาบาล
บอกไป
บอกไอ้เตือนใจ บอกน้องเตือนใจ บอกว่าให้พ่องามชมชื่นมาโรงพยาบาล4 โมงกว่านะ สารว่า
บอกไปชั่วเนาะ
พ่อก็ได้เข้าตอนเช้า ก็ดีแล้วแหละเนาะ
รำคาญแล้วผู้เขาจะไปส่งนะ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรหรอกพ่อเราก็ต้อง
บ่มีเวลา
เขาน่าจะว่างใช่ไหมพ่อเขาถึงให้ไปเนาะมันอาจจะว่างเนาะพ่อเนาะ เออ อาจจะว่าง นี่ก็ต้องบักตะกอนบักเพื่อที่จะเอาหวายมัด มันจังยียูติพ่อ
มันก็ลูดขึ้นไปบึดด้วยกันบ่มัดอะ
ใช่ แล้วที่นี่ครูคำพันธ์ว่าที่เอาให้พี่น้องเบิ้งนี่เด้อค่ะเนี่ยขอบข้างไหนกระตาเนี่ยค่ะ เนี่ยพ่อบอกว่าเอาให้พี่น้องเบิ้งนะค่ะงามบ่ค่ะเนี่ย ขอบข้างไหนเด้อค่ะ ที่เรา
ไปไปให้
จัดเรียบร้อย โอเคค่ะเสร็จแล้วนะพ่อเนาะ
อืม
เออเดี๋ยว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 
จะเฮ็ดหยังบ่ไปฮอดกำด้วย
โอ้ โอเคค่ะ พ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วปะพ่อสวัสดี FC ปะเราจะได้กลับบ้านปะ พ่อขาสวัสดี FC เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณพ่อง่ามชมชื่น แล้วก็ครูอำพันธ์ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยแล้วไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อเงยหน้าขึ้นค่ะ
มัด
พ่อเงยหน้าขึ้นอีกนิดนึง พ่อขาเงยหน้าขึ้นยิ้มยิ้มยิ้มสักหน่อยสิยิ้มให้ FC ดูสักหน่อยสิ
อะไร